สุดหรู luxury แบบนี้ก็ต้องเป็น Hyundai Grand Starex คันนี้เท่านั้นและยังไม่พอนะคะ ยังมีประวัติดูแลศูนย์ตลอด เลขไมล์เพียงแค่ 90,000 กิโลเมตรเท่านั้น มาพร้อมออปชั่นจัดเต็ม และราคาสุดพิเศษ ราคาเพียง 859,000 บาทเท่านั้น กับ Hyundai Grand Starex 2.5 Premium มาในปี 2016 ได้ตัวรถเป็นสีขาวสีนี้เป็นสีที่ยอดฮิตยอดนิยมมากๆ ลายล้อแม็กมีเฉพาะรุ่น Grand Starex เท่านั้น บอกเลยว่าสวยมากๆนะคะ ออปชั่นเขาก็จัดเต็มมากๆ ภายในบอกเลยว่าสภาพสวยมาก ได้หน้าจอระบบสัมผัสอย่างดีนะคะ สะท้อนกล้องรอบคัน แอร์ดิจิตอล เกียร์อัตโนมัติ และคันนี้เลขไมล์เพียงแค่ 90,000 กิโลเมตรเท่านั้น มีประวัติดูแลศูนย์ตลอด พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันได้ cruise control ภายในห้องผู้โดยสารนะคะ ได้เป็นเบาะ VP แท้จากโรงงานนะคะ มาพร้อมม่านบังแดดให้รอบคัน และเบาะนะคะ เขาเรียกว่าเบาะลาย diamond cut มีเฉพาะโฉมนี้เท่านั้นบอกเลยว่าสภาพสวยมาก และคันนี้พิเศษมากนะคะ อัปเกรดจอเพดานมาใหม่ ใหญ่กว่าเดิมมากๆนะคะ สวยดูดีมีสไตล์นะคะ และได้ประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองข้าง ตัวรถคันนี้บอกเลยนะคะ ว่าสวยมากได้ตัวรถเป็นสีขาว ได้กล้องมองหลังและเซ็นเซอร์มาให้ และคันนี้ราคาสุดพิเศษมาก ราคาเพียง 859,000 บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถ0บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียง 15,000 บาทต่อเดือน และใครที่กำลังมองหารถตู้พรีเมียมนะคะ luxury แบบนี้ เลขไมล์น้อยมีประวัติดูแลศูนย์ บอกเลยว่าห้ามพลาดคันนี้เลยค่ะ